สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ Phetsira Channel นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ด้วยนะคะ วันนี้ที่มุกดาหารฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ วันนี้ก็ทั้งวันเลยนะคะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะทุกคนนะคะ จนมองไม่เห็นประเทศลาวเลยนะคะ นะคะ เพราะว่ามีฝนตกตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศนะคะ พายุ depression นะคะ ทำให้เฉยแฉะไปหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้คือละอองฝนนะ แต่มันเป็นเม็ดเล็กๆ เราทำให้เรามองไม่เห็นเม็ดฝนนะ เนี่ยฝนตกทั่วฟ้าเลย เป็นไอ เป็นหมอกขาวแล้วก็มืดไปทั่วเลยนะคะทุกท่าน นะคะ